สมาคมอนุเคราะห์คลองเตยพร้อมภาคีเครือข่ายร่วมส่งมอบความสุขให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนคลองเตยวิทยาเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569 โดยสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยนำโดยนายสมชายเอื้ออมรสุขนายกสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งสำนักงานเขตคลองเตยชุมชนเทพประธานคลองเตยกลุ่มมิตรรักสยามและสมาคมองค์กรการกุศลต่างๆจัดกิจกรรมสร้างรอยยิ้มให้เด็กๆอย่างอบอุ่น
อาศัยคณะกรรมการในของสมาคมเราเนี่ยเจริญขึ้นมาไม่มีกรรมการทุกคนสมาคมก็ ผมคนเดียว นะคนเดียวทำอะไร ทำไม่ได้ครับ สำคัญที่สุด กรรมการทุกคนร่วมมือร่วมใจ นะสนับสนุนนะผมก็ดีใจ นะ ดีใจด้วยกับกรรมการทุกคน
ภายในงานได้รับเกียรติจากนายบำรุงสำเนียงงามผู้อำนวยการเขตคลองเตยเป็นประธานเปิดงานพร้อมร่วมส่งมอบความสุขให้กับเด็กๆในเทศกาลวันเด็กแห่งชาติบรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าเด็กนักเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ต่างตื่นเต้นและดีใจกับของขวัญมากมายทั้งขนมของเล่นรถจักรยานเสื้อผ้ากว่า 100 ตัวรวมถึงมอบทุนการศึกษาจำนวน 20,000 บาทเพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนกิจกรรมครั้งนี้นอกจากสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับเด็กๆแล้วยังสะท้อนพลังความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่ร่วมกันดูแลและส่งเสริมอนาคตของเยาวชนไทยให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ
วันนี้ได้มาจัดกิจกรรมดีๆให้กับเด็กนักเรียนนะครับเพื่อเป็นการปลูกฝัง ค่านิยมที่ดีให้กับนักเรียนในพื้นที่เขตคลองเตยเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทางท่าน นายกสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยเนี่ยท่านเป็นผู้ดูแลเป็นผู้อุปถัมภ์เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาพื้นที่เขตคลองเตยท่านก็ ไม่ลืมเด็กๆนะครับวันเด็กแห่งชาติท่านก็มาจัดกิจกรรมนะครับดีๆให้กับเด็กเพื่อให้เด็กเนี่ยเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาพื้นที่คลองเตยและประเทศชาติต่อไปครับ